สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับช่างอรุณคือเก่าเหมือนเดิมครับผม ออกไม้เทศตอก ให้ลูกค้าครับผม ตอก นะครับ เฮ็ดแนวแรงๆนี่ครับผม เอา ลองเบิ่งครับมีโตบ่ครับมื้อนี้ครับ ตามชมครับผม โอ้ยพี่น้อง ลูกมันครับผม นะครับ ลูกมันครับ เจิมมาเด้อครับนี่ ด้ามเขียวครับผม มันบ่พอนาทีครับผม เรียบร้อยครับผม ครับมาตอกคู่นี้ครับ ครับผม มันๆครับผม ขออนุญาตจัดการครับผม แบบจัดการครับผม นะครับ แต้มสองครับผม ต่อคู่นี้ครับผม เจอใหม่เลยครับเด้อสองตัวแล้วครับ ครับผม เทศตอกมันนี่ก็ถือว่าผ่านครับผม นึกว่ามันแม่มันครับ ดำๆออกจากปากหูเลยครับผม ได้สองแต้มครับผม เจอมาเลือดให้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ช่างอรุณก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับผมฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ